วันนี้อุงเอสจะพาไปเช่ารถขับที่อเมริกากันค่ะ เส้นทางนี้มันไม่ง่ายขับครั้งแรกเราก็เลือกขับข้ามเมืองที่ใช้เวลาถึง ห้า ชั่วโมง เพื่อไปทำสิ่งน่ารักน่ารักในสถานที่ที่อันตรายที่สุดใน แอล เอ และปิดท้ายด้วยการพาไปตะลุยตลาดคนไทยในอเมริกาไปะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้พบกับช่องอุงเอิงนะคะ vlog ที่อเมริกาอีกแล้ว วันนี้ vlog จะแปลกหน่อยเพราะว่าเราจะมาเช่ารถขับกันค่ะ Hi chauffeur
Hi.
What are you doing?
Put the bag
เออ
inside. เฮ้ย พอดีเป๊ะแกดูดิ
ว้าว
ตอนแรกนึกว่าจะไม่พอดีหรอก
perfect วันนี้นะคะเรามาเช่ารถขับกันค่ะ ซึ่งความพิเศษของการขับรถที่อเมริกาก็คือเทเนงพวงมาลัยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อะไร ใช่
ว้าว
งงจัด
งงจัดอะ
ปุ่มสตาร์ทดูดิแกแปลกมากเห็นนะ
ไหน
มันให้หมุนอย่างเงี้ย
ไม่ชินเลยอะเพราะว่าปกติอะอยู่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นคนขับใช่ป่ะ แล้วขาหนูอะเตรียมเหยียบเบรกตลอดเลยอะ
เออ จะเหยียบไปไหนล่ะครับ
แต่จริงๆแล้วมันอยู่ฝั่งนั้นน่ะ พี่ขาเช็คไฟเลี้ยวกดยังไงเช็คก่อน
เร็ว ไปเร็วกว่านี้ครับ
โอเค
ไม่เคยสตาร์ทรถแบบนี้หนาวหนาวหนาวคาดแล้ว
ว้าวคาดเข็มขัดคาดเข็มขัด แกเช็คกระจกก่อนมองพอดีไหม เช็คข้างๆ เบาะนั่งสบายยังขาติดเปล่า
ปรับจบไง
เช็คปรับจกไงหรอกระจกมองข้างเห็นไหม
อืมโอเค
ถ้าไม่เห็นต้องปรับนะชินมือไหม
เคดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม เกียร์อา
พี่ขยับแล้วมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกยังไงอะ exit ชิดขวา
ชิดขวาชิดขวา
เมื่อวานเกิด งงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก
ดูรถก่อน
ที่นี่เขาไม่ต้องดู
รู้ได้ไงที่ไหนเขาไม่ดูรถเลยแต่ว่า
เอาก็ใครๆก็สอนว่าอย่าเบรก
แว่นตาสูง แว่นตา
พี่ไม่มีสติแล้ว
ไม่มีสติยังไง
ก็คือความพิเศษของทริปนี้นะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะขับจากลาสเวกัสกลับไปที่ แอล เอ นะคะ ก็คือลอสแอนเจลิส ลืมบอกราคานะคะ ก็อันนี้ที่เราเช่ามานะคะ เราเช่ากับเจ้าที่ชื่อว่าดอลล่านะคะ เอิงจองจากทางแอปทริปนะคะ ก็จะตกประมาณวันละพันหกกว่าๆนะคะสองวันเราจองสองวันเบ็ดเสร็จมันประมาณ สี่พัน กว่ารวม แวต รวมอะไร ก็จองก็ไม่ยากนะคะ ต้องทำใบขับขี่สากลเนอะพนักงานเขาแนะนำเราว่าของเราไม่ต้องเติมใช่ไหม เพราะว่าที่ลาสเวกัสนะคะ น้ำมันจะถูกกว่าที่ แอล เอ มากๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่เติมเราจะเสียค่าปรับนะ
เขาบอกให้ยอมจ่ายค่าปรับเลย
เหรอ
อืมถูกกว่า
ค่าปรับถูกกว่า
ถูกกว่าไปเติมน้ำมันที่ แอล เอ
โอเคค่ะทุกคน ช่วยไปดูทางก่อนนะคะ ทุกคนเราก็ถึงบ้านน้องเจดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแดดจ้ามาก นี่คือหมู่บ้านนะคะ ที่อเมริกา เดี๋ยวเราก็จะให้ไปถ่ายงานก่อนนะ เจอกันหลังจากถ่ายงานเสร็จไป แอล เอ กัน
The next morning.
เย้ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าตรู่นะคะหกโมงกว่า
หกโมงครึ่ง
ของที่
ลาสเวกัส
แล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะเดินทางไป
แอล เอ
ซึ่งฟังเสียงแกพูดสิ
ไม่สบายแล้ว
คือตาม plan นะคะ เราจะไปกันตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าไปไม่ไหว แล้วเอิงก็เหมือนจะป่วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็นอนที่บ้านเจนนะคะ ในห้องรับแขกก็ขอขอบคุณน้องเจนมากน่ารักมากคุณแม่น้องเจนด้วยนะคะ ครอบครัวน้องเจนน่ารักมากๆทุกคนปะออกเดินทางของจริง วันนี้พี่ว่าไหวไหม
ไหวครับ
งั้นก่อนอื่นเราไปหาอะไรกินก่อนเนาะ
อืม
หิวใช่ไหม
ใช่
โอเค let's go ไปคริสต์มาสเออชิดกว่านะ
โทรศัพท์แก
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ตั้งค่าแมปได้แล้ว ระยะเวลาเดินทางเกือบสี่ชั่วโมง แต่วิวข้างหน้าเราสวยอีกแล้ว คือที่นี่นะคะ ห้ามขับเกินเท่าไหร่ขึ้นในแมปเลยอ่ะตอนนี้เราขับหกสิบเจ็ด หกสิบแปดก็เกินนะ มันห้ามขับเกินห้าสิบห้า เอามา
มันบวกลบได้
เอามา เอามา
บวกลบได้ห้า
ลบได้ห้าที่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาแวะปั๊มกันก่อน เพื่อหาซื้อของกินค่ะทุกคนหิวมาก
A few moments later.
ทุกคนคะเราถึงปั๊มแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ปั๊มใหญ่อะไรนะคะ แต่ว่าที่อเมริกาก็คืออย่างหนึ่งคือขนมเยอะมาก ทุกคนดู หลากหลายสีสันละลานตาแล้วก่อนนะหนูจะเอากาแฟได้แล้ว แล้วแกซื้ออะไรอะคะ Let me see อันนี้เขาจะใส่ไมโครเวฟเนี่ย paper cup and microwavable
That's okay.
แน่ๆเออทุกคนดูน้ำที่เราซื้อมาสิ ใหญ่มากเพราะว่าที่นี่น้ำแพงมากตอนที่เราอยู่ในตัวเมืองลาสเวกัสนะ โดนน้ำแบบอันละห้าอันละสิบนะคะ อันนี้แค่สองจุดเก้าดอลใหญ่เบ้อเร่อเดินทางกันต่อค่ะ
อืม ไป ไปไป นี่นะเรามาจุดพักรถนะ เป็นร้านอะไรไม่รู้
ดูห้องน้ำในปั๊มอเมริกากันค่ะ มันจะอยู่ในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ จะไม่ได้แบบว่าอยู่ข้างนอกเหมือนบ้านเราโอ้ยห้องน้ำที่นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีอันนี้ให้ ให้แบบว่า เอามาลองนี่ ปึ๊บ อย่างเงี้ย ปึ๊บ ประมาณนี้ <laughs> แล้วพอเราฉี่ใช่ไหม เอิง เอิงก็ไม่รู้ว่ามันทำไง แต่ว่าเวลาเอิงฉี่เอิงก็ไม่ได้กด มันก็จะแบบเปียกลงไปปึ๊บ จะเปียกลงไปอย่างนี้ แล้วก็จะกดน้ำมันก็จะดูดลงไปเลย แล้วก็คือว่าทุกที่อะค่ะ จะมีไอ้ที่รองตูดอย่างนั้นให้ ซึ่งเราว่ามันดีมาก มันทำให้มันสะอาดมาก แล้วเราไม่ต้องสควอตเวลาฉี่นะคะ โอเค ดูอะไร
โตตายโตตายที่ที่โน
ดูอะไรจ๊ะ อะไรอะโปสเตอร์
เออ
just สิบดอลก็คือเท่าไหร่อะสามร้อยห้าสิบ
นี่ไปแปะที่บ้านหน่อย
พี่อยากได้ยาแก้น้ำมูกไหมคะ หนูสังเกตว่าพี่มีน้ำมูกอะ
ไม่เอา
แล้วทำอะไรเนี่ยสนุกใหญ่เลย <laughs> ไหนบอกว่ารีบ จะเอาไปทำอะไร เอากลับไทยไม่ได้มันใหญ่มากหู ดูมันมีคนซื้อจริงๆค่ะ ซื้อสามแผ่นนะ ไปกันต่อ ออกจากปั๊มนะคะ อันนี้เราก็แวะที่ปั๊มเชล ทุกคนดูดูวิวตอนนี้นะคะ ข้างๆเราก็คือเป็นทะเลทรายหมดเลย ซึ่งทะเลทรายที่เนี่ยมันจะเป็นแบบแห้งๆ แล้วก็มีต้นกระบองเพชรหรือว่าต้นไม้แห้งๆขึ้นนะเต็มไปหมดเลยดูสิ ภูเขาทรายหมดเลย แล้วก็พวกเรานะคะ ระหว่างขับมาเนี่ยเราก็มีภารกิจตามรถคันหนึ่งมาเป็นรถคันสีแดง ซึ่งแบบว่าเป็น mission ให้ไปจะได้ไม่ง่วงนะคะ
เออ
แต่ถ้าเกิดเจอคือรถคันนั้นแล้วเออจะถ่ายให้ดู อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะถึงแล้วนะคะ เหมือนว่าเราจะเริ่มเข้าโซนของลอสแอนเจลิสแล้วนะคะ เหมือนขับอยู่บนเขาตลอดเวลาหูอื้อตลอดเวลาเลยอะต้นไม้ที่เราเห็นนะจากเป็นแบบภูเขาทรายต้นไม้ขาวๆใช่ไหมตอนนี้มันเริ่มเป็นสีเขียวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็คุณพลขับเป็นยังไงบ้างคะ
ป่วยครับ
<laughs> แล้ว
เถียงไม่ได้เลย
แล้วเขาจะขอขับทำไมแกไม่ให้เขาขับบ้าง
เอาแกขับไม่แข็ง
แข็ง
ที่กรุงเทพมันขับไม่แข็ง
แข็ง
ไม่แข็ง ไม่ให้ไม่แข็ง
ดูวิวสิ ทุกคนคะอีกสิบนาทีค่ะ เราจะถึงกันแล้ว
เย
เย้้
ก็คือผมขับระหว่างทางนะเออบ่นตลอดทางเลย เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นจนแบบเขาเครียดแล้วเขาก็เงียบไปเลย เครียดแบบนั่งอมทุกข์ไปแล้ว เครียด
แล้วหนูเครียดอ่ะนี่นั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะ
เออ
คือเนี่ย ไฟตรงเนี้ย มันคอยแจ้งใช่ไหมเวลามีรถมาหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วไปอะค่ะ ก็จะขับคล่อมมาเลนตรงเนี้ยตลอดเวลาทุกคนแล้วไฟนี้ก็ขึ้น แล้วก็ต้องคอยบอกตลอดทาง
ก็มัน มันไม่ชินนะพวงมาลัยปกติมันอยู่ฝั่งขวามันก็กะง่ายไงแต่เนี้ยมันต้องมากะแบบมากะฝั่งเนี้ย
แต่ว่าไปก็น่าสงสารมากตอนนี้ตัวร้อนลุม
ป่วยตัวร้อนจี
เลนเนี้ยมันจะเป็นเลน FasTrak ซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือน
ต้องซื้ออะ
เออเหมือน เอ็ม โฟร์ ที่บ้านเราในความคิดเขาอะแล้วก็ทางด่วนที่นี่นะคะ เหมือนว่าของเราอะมันจะมีให้จ่ายเงินจ่ายเงินในแต่ละด่านใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะให้เราขับผ่านไปเลยแล้ว เดี๋ยวนี้เขาจะใช้เทคโนโลยีอ่านป้ายทะเบียนเอา รวมจ่ายทีเดียวตอนเราคืนรถเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องจ่ายระหว่างทาง
เอาแล้วค่าปรับเราไม่จ่ายตอนนี้
ก็ไปจ่ายทีเดียวไง
ขับรถเร็วอะไรก็โดน
ไม่รู้สิ
เฮ้ย
วันนี้ไปก็จะมีมาถ่ายงานที่ลอสแอนเจลิสต่อนะคะ
งั้นบอกไปเลยร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดต่อมาถ่ายงานที่
เออ
แอล เอ ต่อ แล้วเราก็ต้องเอารถเนี่ยไปคืนที่สนามบิน เพราะวันนี้จะเป็นวันกลับด้วยนะคะ ตอนสองทุ่มก็มาดูกันว่าเราจะรอดไหม
เย่นะ
เย้ รอดแล้ว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้ไปเหมือนเขาจะไปย่านแบบ homeless ที่เยอะที่สุดเอิงอาจจะเก็บบรรยากาศมานิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องช่วยไปถ่ายก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะคะ เรามาต่อกันที่ย่านที่อันตรายที่สุดใน แอล เอ คือย่าน Skid Row ย่านนี้เป็นแหล่งอาศัยของประชากรไร้บ้าน ซึ่งมีจำนวนหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกาเลยค่ะ ตั้งอยู่ในโซน downtown ลอสแอนเจลิสมีขนาดประมาณ ห้าสิบ ช่วงตึกโหใหญ่มาก ซึ่งเรามาถ่ายทำภารกิจของคลิป เอส พี ดี ให้สำเร็จ คือการนำเงินที่ได้จากการทำงานมาช่วยเหลือผู้คนที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ ตอนแรกบอกเลยว่าเอิงกลัวมากๆพอได้ยินข่าวมาเยอะ แต่พอได้มาสัมผัสจริงๆ ผู้คนที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นมิตรด้วยซ้ำ หลังกล้องเอิงก็แอบซึ้งหน่อยๆ เหมือนเราได้มาเจอสัจธรรม ทั้งสงสาร ทั้งตื้นตันในจิตใจของผู้คน เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่ไปมาถ่ายงานแล้วนะคะ
แล้วเขาจะทิ้งพวกเข็มพวกอะไรได้ เราลองหาเข็ม กลัว
กลัว เขาจะไปนะ
เราไปสวนสาธารณะ
Have a good day.
Oh, thank you, thank you.
Happy holidays.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาโผล่กันที่ จี เอส Night Market หรือว่าตลาดคนไทยนะคะ ตลาดนี้เป็นตลาดที่รวบรวมคนไทยและอาหารไทยโดยเจ้าของคนไทยค่ะ พี่เขาบอกมาว่าที่ แอล เอ เนี่ยมีคนไทยมาอาศัยอยู่เยอะมากๆประมาณ สองแสน คนแน่ อาหารทุกอย่างก็คืออร่อยมากไม่เหมือนอยู่ที่อเมริกาเลยค่ะ เสียดายมากๆที่เรามาวันสุดท้ายที่ได้อยู่ที่นี่ พี่ที่ดูแลเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าของตลาดที่นี่ แล้วเราก็เลยได้มาเดินที่นี่นะคะ ตั้งแต่ตลาดยังเปิดไม่เสร็จ
เดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะเราจะเดินชิมกัน
อืมคุณตากล้องเมื่อกี้ถ่าย เมื่อกี้เขาเห็นแกถ่ายแล้วแกมือสั่นเลย หิวมากเหรอ
ผมขอซื้อไม้หนึ่งได้ไหมครับ โอ้ยขอบคุณครับ
หิวเกิน
โอ้หิวมากคนละไม้พอ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับ
ชิมก่อนนะคะ
โอ้เหมือนกับไทย
นี่ให้ให้ดูก่อนโอ้น่ากินมาก
โอ้อร่อยมากเลยครับป้าป้าใจดีมากเลยแกมาปิ้ง
เขาไม่ได้กินหมูปิ้งมานานมากเลยเชื่อป่ะอยู่ที่ไทยเขาไม่กินเลยเพราะว่ามันจะมีมันแบบแทรกเลย
<coughs> เหรอ ฝรั่งเริ่มมาแล้วค่ะฝรั่งเริ่มสนใจหมูปิ้งแล้ว
กลับเลยลูกกลับกลับไปกลับมายิ่งกลับ
กลับเลยกลับ
ยิ่งกลับยิ่งอร่อยเหรอคะ สวัสดีค่ะ
กลับบ้าคนละกลับ
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอไป
เสร็จแล้ว
ปิ้งยังไม่ครบเลยนะ
ปิ้งหนูหมุนจนหมดแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ่งั้นป้าให้ไหมครับผ่านไหมผ่านไหม
ใช อ่านอ่าน
โอ้ยผ่านแล้วขอบคุณมากครับป้า
ก็คือเชื่อไปแล้วเพราะว่าไปบอกว่าอาหารไทยที่ตลาดเนี้ยอร่อยมาก แล้วก็อร่อยจริงๆพี่โอ๊คเจ้าของตลาดอ่ะเขาบอกว่ามีประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยใช่
ก็จริง อาหาร
ก็ vlog นี้นะคะ จริงๆอ่ะ ตั้งใจถ่ายเป็น vlog ขับรถแต่ว่าเราจริงจังกับการขับมาก
คือเรื่อง
เลยไม่ค่อยได้ถ่ายไว้นะคะ เราไปมาถ่ายงาน มาเจอพี่เจ้าของตลาดเขาก็เลยพามาที่นี่นะคะ
เอา มีขาวน้ำตกหมูได้ไหม
เอาเส้นเล็กค่ะ ทุกคนคะเขามีแบบนี้ด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือร้านป้าฟ้านะคะเดี๋ยวเราต้องรอชิมก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าฟ้า
ร้านต่อไปอะค่ะ
สิบห้าดอล เอ่อ medium
มีเดี๋ยว
medium
เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราไปตะเวนซื้อให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มากินกันเลยดีกว่าพี่ไหวปะเนี่ยมันทำให้ อุ้ย ทุกคนไปทำเลย
ครับ
อร่อย ตอนแรกเห็นน้ำใสๆกลัวแต่ว่าจะไม่เข้มข้นนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยเลย
กินอะไรต่อ
น้ำมะพร้าวปั่น ได้กินข้าวแล้วมีพลัง วันนี้ขอกินเยอะเป็นพิเศษได้ไหม
ไม่ได้
ทุกคนอันนี้แปลกมาก มะพร้าวปั่นมะม่วง มะพร้าวปั่นนมสดมะม่วงค่ะ อืม มารับส้มตำส้มตำอืมกินได้อยู่นะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่โอ๊คนะคะ นี้พี่ที่เป็นเจ้าของตลาด
ข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งเดียว
เอากล้วยทอดไหมกล้วยทอดอร่อยนะ
กล้วยทอดอร่อยอ่ะจัดมาครับ
กินแล้วจะติดใจเราของ
อ่า
เฮ้ย
เราไม่เหมือนใคร
ขอบคุณค่ะไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ
เอ้ยใครก็
เพราะว่าแป้งจะมีความแบบกรอบร่วนๆมากกว่า โอ้ไข่เตา ร้านหมูกรอบนะคะทุกคน
ร้านนี้ healthy
แล้วหมูกรอบข้างในคือน่ากินมากทั้งๆที่เขาไม่กินหมูกรอบนะ แต่มันน่ากินจัดอ่ะ อันนี้อันนี้เป็นร้านแบบว่าอาหารตามสั่ง สั่งอะไรอีกอะ
ผัดซีอิ๊ว
ปลาซิว
ใช่ โอ
โอ้
้
<laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กินกันจนอิ่มมากแล้ว แกดูไงไม่เหมือนอยู่อเมริกาเลยวะ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
แกดูดิ ดูในกล้องดิเหมือนอยู่ไทยอะ
ไปเดินตลาดนั่นแหละจะกลับแล้วเดี๋ยวตกเครื่อง
ทุกคนคะ คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ค่ะ เอิงหวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยกันนะคะ คลิปหน้าเอิงจะไปทำอะไรที่ไหนอีก รอติดตามกันนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันจนจบคลิปเลยนะคะ บ๊ายบาย